ครับวันนี้เรามาแกะดูนะครับภายในของแอมวินเทจ 4 Channel นะครับรุ่นใหญ่ตัวท็อปสุดนะครับของ Sansui นะครับ SANSUI QRX 9001 นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับน้ำหนักของเขานะครับ23กิโลนะครับตัวนี้นะครับ กำลังขับนะฮะ120 วัตต์ต่อ Channel นะครับ120 วัตต์ต่อ Channel นะครับก็มีทั้งหมด4 Channel นะครับแต่ถ้าทำงานพร้อมๆกันเลยทั้ง4 Channel กำลังขับก็จะเหลือ Channel ละ60 วัตต์นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับกำลังขับสมัยก่อนนี่แรงมากๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพ่อผมเคยใช้นะครับสมัยก่อนนะครับคุณพ่อผมเคยใช้ สมัยผมยังเล็กๆนะฮะแกเปิดทีนึงเนี่ยเบสเนี่ยดังข้ามทุ่งเลยฮะเปิดกับลำโพงมาร้านโมเดล8นะครับตัวใหญ่ๆนะ15นิ้วนะครับ ลั่นทุ่งเลยครับตัวนี้ผมจำได้นะครับเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากเปิดเพลงลูกทุ่งนี่โอ้โหเบสลอยไกลมากนะครับแล้วก็เป็น4 Channel ด้วยนะครับ4 Channel หมายความว่ายังไงก็คือคล้ายๆกับระบบ surround ในสมัยนี้นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ออกแบบมานะมี horn มี surround มี quad นะครับเทปก็จะมี4 Channel เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็จะมี4 Channel เหมือนกันเอามาเข้า แล้วเขาก็จะเปิดนะครับเราก็นั่งฟังก็เสียงก็จะโอบล้อมตัวเรานะครับเขาก็ออกแบบมาแบบนี้แต่ใครไม่ถนัดเล่น4 Channel ก็เล่น2 Channel ก็ได้นะครับเนี่ยเบสแหลมก็จะแยกกันแล้วป่ะ front กับ back นะคู่หน้าคู่หลังนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคดีมากนะครับตัวนี้นะครับผลิตปี 1975 นะฮะอายุ 45 ปีนะครับเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยสมัยนี้ราคาสูงมากๆนะครับราคาสูงมากนะครับบางเวฟสวยจัดๆเวฟนอกนี่ราคาเหยียบแสนนะครับสวยจัดๆนะฮะแต่บ้านเราก็จะเล่นกันอยู่หลักประมาณ อยู่ราวๆสวยๆเต็มที่จัดๆก็ 40,000 50,000 อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ตั้งแต่ 30,000 กว่าขึ้นไปนะฮะไล่ขึ้นไปเลยนะครับรุ่นนี้นะครับกล่องไม้สวยมากนะครับ ความ ไว input นะรุ่นนี้ 2.5 มิลลิโวลต์นะครับ damping factor นะ30 นะครับ อัตรารบกวนต่อ channel นะ signal to noise ก็คือ 70 dB นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขาออกแบบมาดีมากๆนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับเบสอะไรเนี่ยก็คือหมดนะครับทุกอย่างนะครับใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับต่อลำโพงได้เยอะแยะมากมายนะครับด้านหลังนะครับสวยงามนะรุ่นนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับต่อชุดลำโพงต่างๆนะครับเห็นไหมชุด1ชุด2นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูภายในกันเลยนะครับเครื่องก็ออกแนวแน่นๆแบบนี้เลยนะครับภายในของ Sansui Receiver 4 Channel รุ่นใหญ่นะครับ QRX 9001 ตัวนี้ 45 ปีแล้วนะครับหม้อแปลงนี่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับสมัยก่อนพ่อผมเอามาเล่นเนี่ยผมเรียกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ใช้หม้อแปลงหม้อหุงข้าวนะฮะใช้หม้อหุงข้าวมาทำหม้อแปลงนะฮะสมัยก่อนไม่รู้จักนะว่า toroid เป็นแบบไหน นี่นะครับภายในนะครับนี่ครับ C condenser ตัวนี้ฟิลเตอร์ภาคจ่ายไฟนะครับเลี้ยง power amp ตัวใหญ่นะครับไฟบวกลบ 45 โวลต์นะครับ แบ่งครึ่งเลยนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับแยกกันนะฮะนี่ไดของข้างซ้ายนี่ไดของข้างขวาไดหนึ่งก็2 channel ไดหนึ่งก็2 channel นะครับนี่ฮะทรานซิสเตอร์จานบินก็จะอยู่ชุดนี้นะครับ แยกกันเลยนะครับและชุด pre ก็จะอยู่ด้านล่างกับชุดบนนะครับตัวนี้ pre ของภาค pre tone นะฮะแยกกันซ้ายและขวานะครับซ้ายและขวาภายในนี้ผมบำรุง รักษาตรวจซ่อม recap อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนไม่ทุกตัวนะครับแต่ว่าบางตัวนี่นะฮะอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับภายในนะครับแล้วก็ตัวคอนเดนเซอร์ภาคจ่ายไฟชุดนี้มีความสำคัญมากนะครับ ตัวนี้ผ่านช่างมานะครับแล้วก็เขาใส่หลอด LED มาด้านหน้านะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนกลับแล้วเป็นหลอด นะครับไฟวินเทจเหมือนเดิมนะฮะหลอดสีส้มๆวินเทจเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นภาคไดนะครับของชุด Hall Surround นี่ S Pod สี channel อะไรต่างๆเนี่ย Dolby ต่างๆนะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับนี่ฮะที่ทำเกี่ยวกับสี channel นะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็น tuner นะครับภาค tuner นะครับภาครับ FM AM นะครับหวีรับขนาด6แก๊งนะครับใหญ่นะครับตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะมีทรานซิสเตอร์ขยายอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ผมถอดออกมาให้ดูหนึ่งชุดนะฮะชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งกับชุดสองนะตัวเนี้ยช่างเขาขีดมานะฮะช่างเก่านะครับไม่รู้จะขีดมาทำไมเสียดายมากเลยนะครับไม่น่าจะเขียนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะเสียดายของนะครับนี่ฮะ 2SC นะครับ1115นะครับแล้วก็ 2SA 746นะครับนี่ครับเป็นเบอร์ของแซงเคนนะครับทนกระแสได้สูงมากนะครับก็จะมีซิงค์แบบนี้ปิดนะอันนี้อีกของอีกชุดหนึ่งนะครับชุดอีกชุดหนึ่งอันนี้ของอีกชุดหนึ่งนะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะครับด้านล่างก็จะออกแนวแน่นนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด pre tone นะครับ pre tone จะมีรีเลย์ควบคุมอีกนะฮะ ควบคุมระบบแรงดันไฟ DC อีกนะครับนี่ก็จะมีชุดรีเลย์อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับเยอะมากนะครับระบบป้องกันของเขานะครับเยอะมาก selector สัญญาณต่างๆนะครับเดินสายกันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะครับนะเครื่อง สมัยก่อนแต่ว่าไม่มีจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับแปลกมากนะครับเขาออกแบบมาดีนะครับนี่ฮะชุดนี้ก็จะเป็นชุด pre phono ในตัวด้วยนะครับชุดนี้นะครับมี pre phono ในตัวชุดนี้ก็จะ control ระบบสี่ channel นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ ภายในด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยปริ้นต่างๆผมย้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับรุ่นนี้ การบำรุงรักษาการ service ต่างๆก็เอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเยอะรายละเอียดนะครับต้องทำให้ดีเลยนะครับนี่ฮะภายในก็เป็นแบบนี้แหละครับเอามาให้ดูกันนะครับผม